ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่ โคกสูงแล้วก็สวยเลยนะครับ แปลงนี้นะครับโฉนดสองใบนะครับ ใบที่ โฉนดสองใบรวมแล้วได้หกสิบเอ็ดไร่นะครับ หกสิบเอ็ดไร่ ติดคลองนะครับ ด้านติดคลองเนี่ยนะครับ ติดคลองด้านด้านทิศตะวันออกตั้งแต่มุมคอตะพานนะครับ แล้วก็ ติดคลองเนี่ยนะครับ คลองรอบเลยนะครับ ไปถึง ทิวต้นยูคานะครับนู่นเลย นะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสวนปาล์มนะครับ เป็นสวนปาล์มที่ดินตั้งอยู่บ้านดงขวาง ตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่โคกลักษณะเนี้ย นะครับ แต่ตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะจะต่ำอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ประมาณสัก สองสามไร่เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะต่ำนิดนึงนะครับ แล้วขึ้นมาตั้งแต่ ด้านหน้านะครับ ติดถนน จะติดถนนสองสองฝั่งเลยนะครับ ก็คือด้านนี้ ติดถนนตั้งแต่คอตะพานนะครับ ตาม แนวเสาไฟสามเฟสนะครับ ยาวมา มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงทางลงตรงนี้จะมีเสา แล้วก็ตัดตรงตัดตรงตามทิวป่ากล้วยมาเนี่ยนะครับ มานี่แล้วก็มาหาหลักแดงอีกหนึ่งต้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงมุมตรงเนี้ย แล้วก็ตัดตรงออกไปนะครับ พอดีมีที่ของชาวบ้านนะครับ อยู่ตรงเนี้ยห้าไร่ที่มันเสียบเข้ามานะครับ ที่มันเสียบเข้ามาที่เราก็หกสิบไร่ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ อ่าเป็นที่โคกเนี่ยเนินเนี่ยทั้งหมดนะครับเนี่ยเลย นะครับ เป็นที่เนินสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปติดกับทิวต้นยูคานะครับ ทิวต้นยูคานู้น นู้นเลยนะครับ แล้วก็มาติดกับทิวต้นไม้ป่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ติดตามทิวต้นยูคาไป แล้วก็ไปติดถนนอีกฝั่งนู้นนะครับ ก็คือเลยแปลงห้าไร่ตรงนี้ไป นะครับ แล้วที่ตรงนี้นะครับจะมีที่ เกินนะครับ ที่เกินโฉนด นะครับ ก็คือที่เกินโฉนดอยู่ประมาณ ที่มีการวัดนะครับ เกินอยู่ประมาณสัก สี่ไร่นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ ติดคลองนะครับ แล้วก็ กัน กันกรมเจ้าท่านะครับ มากันแนวขอบเขตคลองไว้นะครับเนี่ยตามเสาแดงๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ กันไว้ ตามหลักเขต นะครับ ก็จะมีที่ของไหลคลองเนี่ยนะครับ ที่เราจะใช้ผลประโยชน์ได้อีก อีกเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ตามหลักแดงๆเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะ มาหาหลักแดงเนี่ยนะครับ นี่นะครับ คลองนะครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ คลองนี้นะครับ เขาเรียกคลองเจ้าแรงนะครับตรงเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นคลองเจ้าแรงนะครับเพราะว่าคลองนี้มันไป มันมีคลองเดียวนะครับ แล้วก็ไปออกพอไปหมู่บ้านหนึ่งก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นคลองเดียวกันนะครับตรงนี้เขาเรียกคลองเจ้าแรงนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่าคลองค่อนข้างจะลึก นะครับ แล้วก็แต่ก่อนนี้เป็นสวนปาล์มนะครับ เป็นสวนปาล์มแล้วก็ได้ ทาง เฮียเจ้าของนะครับได้รื้อปาล์มออกแล้วก็ ให้บัตรมาช่วยรีวิวขายนะครับต้องการที่จะขาย ราคาของเฮียที่ตั้งไว้นะครับ ราคาไร่ละแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ นะครับ ต่อรอง ต่อรองได้โดยตรงเลยนะครับ มาคุยกับตัวเฮียได้โดยตรงนะครับ แสนหกหมื่นห้าพันนะครับ ถนนตอนนี้นะครับตอนนี้ยังเป็นถนนลูกรังนะครับลูกรังแล้วก็มีคอนกรีต คอนกรีตแต่ว่าคอนกรีตมันไปตรงไปนู่นนะครับแต่ว่าที่ตัดเข้ามาหาแปลงเนี่ยมันก็เป็นทางลูกรังนะครับแล้วก็ ออกจากออกจากริมแปลงของเราออกไปถนนลาดยางเพียงแค่หกร้อยเมตร นะครับ ติดคลองรอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่โดๆไปเนี่ยนะครับที่คลองรอบเนี่ยเป็นที่ของเรานะครับ เราใช้ผลประโยชน์ของเราได้ก็คือ โฉนดของเราจะระบุติดคลองทั้งหมดเลยนะครับที่โดโดเดๆเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็คลองมันก็จะเว้าไปเว้ามานะครับ นี่นะครับ กรมเจ้าท่าก็ได้กันแนวคลองไว้แล้วก็มี ที่ของแนวคลองเนี่ยนะครับเราก็ใช้สอยผลประโยชน์ได้ นะครับเป็นสวนปาล์มเก่านะครับแล้วก็ เฮียได้เอาแมคโครมารื้อปาล์มออก นะครับ มารื้อปาล์มออกแล้วก็ มีการสอบเขตนะครับสอบเขตมีหมุดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวบัตรให้ชมหมุดนะครับ มีหมุดทุกจุดเลยนะครับ ตามหลักเขตเนี่ยนะครับมีหมุดทุกจุดเพราะว่ามีการสอบเขต ไปใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่มีเสาแดงมีธงเนี่ยนะครับจะมีหมุด เนี่ยนะครับมีหมุดกลมๆเนี่ยทุกจุดเลย นะครับตาม เสานะครับที่มีการรางวัดเนี่ยนะครับทุกจุดเลย ขอบเขตชัดเจนนะครับขอบเขตชัดเจน โฉนดสองใบนะครับหกสิบเอ็ดไร่ นะครับราคาไร่ละแสนหกหมื่นห้าพันเป็นที่เนินสูงอย่างนี้เลย นะครับเราก็สามารถที่จะเอาแมคโครมาเขี่ย นะครับมาเขี่ยปรับถมตกแต่งอีกนิดนึง ก็จะได้สวยๆเลยนะครับ นะครับเพราะที่แปลงใหญ่ก็ มีสูงมีต่ำนะครับธรรมดา นี่นะครับก็เป็นที่ มีหลักหมุดทุกจุดแล้วนะครับเนี่ยตามหลักที่มีการสอบเขต นะครับมีการสอบเขตไป เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงจำลองนิดนึงดีกว่านะครับจะได้เข้าใจ ว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับ ดูง่ายๆนะครับชมกันง่ายๆนะครับเข้าใจกันง่ายๆเลย ตรงนี้เส้นเขียวๆเนี่ยนะครับคือคลองนะครับ คือคลอง คลองที่บัตรเดินอยู่ริมๆตอนเนี้ยบัตรเดินอยู่ประมาณหัวมุมตรงนี้ นะครับแล้วก็จะ คลองก็จะโค้งมาแล้วก็จะเว้าออกมาอย่างเงี้ยนะครับ บัตรเดินอยู่ประมาณริมๆเนี้ยนะครับเนี่ย แล้วอันเนี้ยมันเป็นที่ของชาวบ้านนะครับ ที่ของชาวบ้าน ของเขาห้าไร่นะครับ โฉนดเรามันก็จะมีการเว้านะครับของชาวบ้านออกไปห้าไร่ นะครับแล้วก็ โฉนดของเราก็จะติดทางตรงนี้ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ จะบานออกมาแล้วก็มาตรงนี้ก็จะติดทางอีก นะครับโฉนดจะระบุติดทาง เป็นสองสองสองข้างนี้ นะครับแล้วตรงนี้ก็โฉนดก็จะระบุโค้งออกมาเงี้ยนะครับตามรูปแปลง แบบนี้เลย ตรงนี้ที่เกินนะครับ เป็นที่เกินอยู่สี่ไร่นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าอ่าตอนที่ออกโฉนดมาเป็นคุดแดงเนี่ยนะครับไม่รู้ตรงเนี้ย ไปเป็นที่อะไรนะครับแต่ว่า อ่าตรงเนี้ยเหมือนที่ไม่มีหลักฐาน นะครับก็เป็นที่สาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โฉนดเราควบคุมหมดเลยนะครับก็ ตรงนี้อยู่ประมาณสี่ไร่นะครับที่เราได้เกินมานะครับ แล้วอีกสามร้อยตารางวาเนี่ยก็คืออยู่คนละฝั่งถนน ตรงนี้นะครับ ฝั่งถนนตรงนี้ ระดับก็ด้านหน้านี่จะต่ำนิดนึงนะครับ แล้วก็มาบวกกับที่เรายกทางขึ้น คอตะพานมันก็เลยดูต่ำนิดนึงนะครับพอเราเดินเข้ามาด้านใน ก็เป็นที่โคกสวยๆเลย แล้วออกไปจากตรงนี้ออกไปถนนลาดยางหกร้อยเมตร นะครับ หกร้อยเมตรแต่เราถ้าเรามองมองจากด้านริมเนี้ยออกไปหาถนนลาดยางก็ประมาณสัก นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมพื้นที่นะครับเนี่ยรูปแปลงก็จะตามวงสีแดงๆนะครับ ตามวงสีแดงนี้เลยนะครับ หกสิบเอ็ดไร่นะครับโฉนด สองใบนะครับใบที่ใบที่สองก็คือใบเนี้ยใบใบที่สองนี่มีอยู่แค่ สามร้อยตารางวาเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงไร่นะครับใบที่สองอยู่ฝั่งนี้ ทางเฮียต้องการขายยกไปเลยนะครับรวมแล้ว อันเนี้ยมันหกสิบไร่สามงานนะครับอันนี้อีกสามร้อยตารางวานะครับ จริงๆมันหกสิบเอ็ดไร่กว่านะครับแต่ว่า บัตรก็จะรีวิวไปที่หกสิบเอ็ดไร่นะครับไอ้ ไอ้ส่วนที่มันขาดเกินบวกลบนิดหน่อยอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึง นะครับ ตั้งอยู่บ้านดงขวางนะครับตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นที่ เนินโคกอย่างเงี้ยนะครับติดคลองนะครับโฉนดสองใบ ดูง่ายนะครับ ไอ้ส่วนที่มันเสียบเข้ามานะครับ ที่มันเสียบเข้ามาในแปลงเนี่ยมันเป็นโฉนด ที่เขา แต่ก่อนนี้ก็น่าจะเป็นใบเดียวกันนะครับแล้วทีเนี้ย ชาวบ้านเขาก็มีการมา อยู่อาศัยนานแล้วนะครับเขาก็เลยขอซื้อตรงเนี้ยเว้าไปเนี่ยห้าไร่นะครับ ของเรามันก็เลยควบคุมตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับติดคลองฝั่งนี้มาแล้วก็ ตัดตรงมานะครับ มาหาหลักแดงเนี่ยนะครับมีหมุดทุกจุดอยู่แล้วหาหลักแดงนี้แล้วก็ตัดตรงไปแล้วก็ ทีนี้ก็นู่นเลยทั้งหมดเลยนะครับ ไปจนติด มีเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับด้านในนะครับ มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ติดคลองด้วยนะครับ เป็นที่เนินอย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่มัน ต่ำก็อาจจะ ขุดปรับถมตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับก็จะได้พื้นที่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ติดคลองด้วยนะครับ คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ปลูกทุเรียนนะครับหรือ ปลูกพวกผลไม้มังคุดทำเป็นสวน เกษตรนะครับทำเป็นสวนผสม คลองนะครับก็จะไปนี่เลยที่เราก็จะไปตามแนวคลองเนี่ยนะครับ นะครับหกสิบเอ็ดไร่ราคาแสนหกหมื่นห้าพันนะครับต่อไร่ราคานี้ เฮียแกบอกว่า คุยต่อกับบัตรได้เลยนะครับแต่ฟังเสียงพูดแล้วก็คือ ลดให้ได้คงจะได้แค่ประมาณแสนหกเต็มที่นะครับถ้าแสนหกไปโอนได้เลยถ้าต่ำกว่านั้นเฮียบอกว่ายังไม่ขายนะครับ ทีนี้ให้บัตรบอกไปแสนหกห้าพันก็แจ้งกันไปตรงๆนะครับ น้ำดีนะครับระบบน้ำดีแล้วคลองลึก นะครับมองเห็น สุดหูสุดตาเนี่ยนะครับ ก็คือที่ สวยๆเลยนะครับบัตรดูแล้วสวยมากนะครับแปลงนี้ เป็นสวนปาล์มแต่เฮียแกรื้อออกไปนะครับ คุณคุณท่านใดนะครับที่มาซื้อต่อนะครับ ก็สามารถที่จะเอา เอาฝังได้เลยนะครับเพราะว่า ปาล์ม ปาล์มเนี่ยยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เฮียแกต้องการจะขายแกก็เลยรื้อปาล์มทิ้งนะครับเพื่อให้มันดูสะอาดตาหน่อยนึงนะครับ นู่นนะครับตามคลองไปนู่นเลยแล้วก็โค้งไปตามทิวต้นยูคานะครับคลองจะรอบไปอย่างนี้ แล้วก็โค้งมาหาทิวกอไผ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับ ไปแล้วก็เสียบเข้าไปนู่นอีกนะครับก็คือเวิร์กเนี้ยทั้งหมด นะครับนู่นเลยสุดหูสุดตานู่นทั้งหมดเลย นะครับหกสิบเอ็ดไร่เป็นที่โคก สวยๆแล้วไอ้ที่ ตรงกลางเนี่ยนะครับที่มันเป็น หนองเล็กตรงกลางตรงเนี้ย นะครับตรงนี้จะต่ำอยู่นิดนึงนะครับตรงเนี้ย ก็ถือว่าไม่ต่ำนะครับเพราะว่าบัตรยืนตอนนี้ค่อนข้างจะสูง นะครับเราก็อาจจะเคลียร์ลิง เอาไปปรับถมตกแต่งนะครับหรืออาจจะเอาดินมาถมอีกนิดหน่อย ก็จะได้พื้นที่สวยๆเลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลยะลีนะครับบ้านดงขวางตำบลยะลีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ตรงนี้ ออกไปถนน ลาดยางนะครับหกร้อยเมตรที่มองเห็นสายไฟนะครับ ถ้าจากมุมกล้องก็อาจจะดูลึกนิดนึง นะครับแล้วคลองรอบเลยนะครับของเรานี่คลองรอบเลย นะครับคลองรอบเลย นู่นนะครับแล้วก็ไปนู่น ตรงข้ามกันเป็นสวนของคุณลุงเป็นเพื่อนบ้านนะครับคนละฝั่งคลองก็ ตอนนี้เขามาปลูกข่าปลูก ผลไม้อะไรต่างๆใส่เข้าไปนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินไปริมนี้นะครับก็จะมีหลักที่มีการสอบเขตลงหมุดเรียบร้อยทุกจุด นะครับ สอบเขตเรียบร้อยเดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปด้านนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ไปออกตรงตลาดไทยประคองนะครับ ระยะทางสิบสองกิโลเท่านั้นเอง นะครับตลาดไทยประคองนะครับ แล้วก็ถ้าออกไปถนนสามห้าเก้านะครับไปอีกด้านหนึ่ง นะครับถ้าเราออกไป ออกไปเนี่ยนะครับออกไปเพียงแค่หกร้อยเมตรก็เป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ออกไป ถ้าเราออกไป ถนนลาดยางเลี้ยวขวาไปก็จะวิ่งออกไปถนนสามห้าเก้า จากตรงนี้ไปถนนสามห้าเก้านะครับระยะทางสิบหกกิโล นะครับแต่ออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ไปออกตรงอำเภอกบินทร์บุรี โรงพยาบาลกบินทร์บุรีโรงพักกบินทร์บุรีนะครับจากตรงนี้ออกไปสิบสองกิโลนะครับ ขี่ตามถนนลาดยางเส้นนี้วิ่งยาวเลย นะครับ ตามถนนลาดยางวิ่งยาวเลยแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ น่าจับจองไว้นะครับเป็นที่โคกอย่างนี้เลย ดินก็จะเป็นดินเหนียวแดงๆนะครับผสมกับ ดินเหนียวทามดินดำนะครับที่สำหรับไว้ปลูก เขาเรียกอะไรปลูกผลไม้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ดินค่อนข้างจะดี นี่เลยนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับดินดีมากเลย ราคานี้บัตรว่า ในโซนนี้นะครับก็จะหายากแล้วนะครับที่ติดคลองสวยๆแล้วก็ ราคาหลักแสน กว่าๆนะครับ แล้วก็มีแนวขอบเขตที่มีการสอบเขต ให้เรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะ สามารถที่จะมาซื้อปรับปรับเคลียร์ลิงพื้นที่ ทำเป็นบ้านสวนนี่นะครับน้ำ น้ำดีมากเลยนะครับ นี่นะครับน้ำดี คลองรอบเลยนะครับตามหลักหมุดแดงๆนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นเป็น สายไฟนะครับถนนลาดยางนะครับแต่เรา ถ้าเรา ออกไปตรงๆก็จะประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับแต่ว่าเรา เราออกหน้าแปลงนะครับหน้าแปลง พอขี่ข้ามสะพานไปนะครับตรงนั้นจะมีโรงงาน เก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเก็บปุ๋ยหรือเก็บอะไรไม่แน่ใจนะครับตรงนั้น แล้วพอเลยออกไปก็ ออกถนนลาดยางเลยนะครับ คือของเรานี่ขอบเขตจะดูง่ายนะครับคลองรอบเลย นะครับคลองรอบไปนู่นไปนู่นไปนู่นแล้วก็ออกไป ถึงหน้าสะพานนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะ รอบเหมือนกันนะครับ มันจะมีไปติดกับที่ของเพื่อนบ้านก็คือติดสวนยูคานะครับแล้วก็ตัดตรงไปนู่นนะครับ นู่นเลยนะครับแล้วก็ไปตัด ตรงนั้นแล้วก็ออกไป ติดกับถนนติดกับเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็หักมา มุมแปลงห้าไร่นะครับ ดินก็ดีนะครับดินสวยแล้วก็ ติดคลองน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ มีหลักเขตการสอบเขตเรียบร้อย นะครับมีหมุดชัดเจนทุกจุด มีเสาทุกจุดแล้วนะครับ ตรงข้ามก็เป็นบ้านสวนมีเพื่อนบ้านนะครับเต็มเลย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ แปลงประมาณนี้นะครับ เนื้อที่หกสิบเอ็ดไร่นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จโฉนด พร้อมโอนเลยนะครับโฉนดพร้อมโอน พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้าเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดกิโลเท่านั้นนะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโล ชลบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลนะครับชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทราระยะทางเก้าสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่แปลง ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เนื้อที่ หกสิบไร่ประมาณนี้นะครับก็แปลงนี้ น่าจะตอบโจทย์คุณคุณนะครับ คือไรไหลคลองเนี่ยนะครับที่ ตามแนวขอบเขตหลักแดงๆเนี่ย เราสามารถเอารถวิ่งได้รอบเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็คือมองเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะมีแค่ ที่ของชาวบ้านนะครับที่เขามาขอซื้อแบ่งไปโฉนดไปแล้วนะครับไปนานแล้วด้วย นะครับมีอยู่ห้าไร่ไม่งั้นรูปแปลงจะสี่เหลี่ยมติดถนนหน้ากว้าง สองร้อยเมตรเลยนะครับ แต่มีที่ของชาวบ้านขั้นอยู่นิดนึงตรงเนี้ยนะครับ แล้วของเราก็ตั้งแต่หน้า ติดกับของเพื่อนบ้านแล้วก็ยาวไปตามถนนไปนู่นนะครับไปติดกับเพื่อนบ้านนู่นน่ะ นะครับทั้งหมดเลย นี่เลยนะครับสวยๆเลย แล้วก็ได้ติดคลองกันยาวๆยังไม่สุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าโฉนดของเรายังไปนู่นอีกเลยนะครับ ไปอีกไกลนะครับเพราะว่า นู่นนะครับ แปลงนี้ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับนู่นเลย ไปติดกับเพื่อนบ้านนู้นนะครับแล้วคลองก็รอบ นะครับ คลองก็โค้งไปตามที่เราเนี่ยนะครับแล้วก็โค้งไปสุดหัวมุม สรุปง่ายๆก็คือคลองรอบนะครับมีติดกับเพื่อนบ้านอยู่แค่ทิวป่ายูคาเท่านั้นเอง นะครับเราสามารถที่จะทำรั้วด้านเดียวจบเลย นะครับ ที่ดินหาติดคลองอย่างนี้หายากนะครับ ติดคลองกันเป็น ครึ่งกิโลเลยนะครับนู่นนะครับ ตามทิวคลองไปนู่น นู่นนะครับไปสุด ติดกับ เกือบถึงถนนแล้วนะครับเกือบถึงถนนลาดยางเลยนะครับนั่นนะ แล้วก็ตัดตรงมาตามแนวคลองคลองก็จะทะลุออกไป นะครับคือคือคลองรอบแล้วมันจะติดกับ ของเพื่อนบ้านแค่ริมเดียวนะครับริมนั้นริมต้นยูคาเนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ริมต้นยูคาก็จะตัดตรงเลยนะครับไม่ได้หยักนะครับ นี่นะครับไปนู่นเลย ก็คือเวิร์กนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับก็ลอง เข้ามาชมได้นะครับแปลงนี้ นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยคุณคุณด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะยาวนิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าแปลงใหญ่ นะครับแปลงใหญ่ก็อยากให้ชมรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ นู่นนะครับตามแนวคลองไปเลย คือคลองไปยังไงก็ที่เราไปอย่างนั้นนะครับ โฉนด คุดแดงนสสี่จอนะครับราคาแสนหกหมื่นห้าพัน ราคานี้ลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮียแกแจ้งมาแบบนี้นะครับ สนใจทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับ เฮียได้เลยนะครับ สนใจนะครับต่อรองตกลงราคากันได้ไปโอนได้เลยนะครับเพราะว่า โฉนด ไม่ได้ติดจำนองจำนำอะไรนะครับ นู่นนะครับไปติดคลองอีกมุมหนึ่งนู่นเลย นะครับแล้วด้านนี้ก็จะตรงมา ดูง่ายนะครับที่ดินแปลงนี้ดูง่าย นะครับ ริมนี้นะครับก็ตั้งแต่หลักแดงหัวมุมนะครับ แล้วก็ตัดตรงตามนี้เลยนะครับตัดตรงตาม สวนยูคาของเพื่อนนะครับ แล้วก็ตรงไปนู่นนะครับตรงไปนู่น นี่เหรอเวิร์กนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีแค่ที่ของชาวบ้านเสียบเข้ามาห้าไร่ที่แบ่งกันไปแล้วนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็ แปลงนี้นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ บัตรว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ จะทำสวนนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามา สุมมาเผานะครับหรือว่าเคลียร์ลิงออกไปแล้วเนี่ย นะครับแล้วขุดปรับถมอีกนิดหน่อยจะได้ สวนสวยๆเลยนะครับต้องการหาที่ปลูกป่าหรือ ทำสวนตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน บัตรไม่ได้พาเดินรอบแปลงนะครับเพราะจะใช้เวลานานเกิน นะครับบัตรจะให้ชม แค่เป็นบางส่วนนะครับเพราะว่า อากาศร้อนมากเลยนะครับแล้วก็เดิน แล้วก็จะได้ยินเสียงบัตรหอบด้วยนะครับ เสียงหอบเพราะว่าเดินไกล <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรก็ ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ดินดีมากเลยนะครับเนี่ยสุดหูสุดตานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบ ที่ดินแปลงหกสิบเอ็ดไร่ อยู่บ้านดงขวางตำบลยะลี อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณ มากครับ